ถ้ารายการคุยหนัง
ครับ
Special Actor หนังทีมผู้สร้างทีมเดียวกับ One Cut on the Dead เอ้ย Dead เลย
อืม เดท
One Cut Off ไหม
แล้ว
Off
Off
The Dead
the Dead อ่ะ
on the Dead อ่า อ่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าตอนจบนี่เป็นตอนจบที่ชอบมากอีกเรื่องหนึ่ง
Epic
โอ้
เออคือแต่แต่มันจะแตกต่างกับ One Cut นิดนึงก็คือ
น่า สนใจ
One Cut อ่ะถ้าถ้ามองดูดูกราฟอะครับมันจะเป็นเส้นตรงก่อนแล้วค่อยๆเฉียงขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
อืม
แต่เรื่องนี้มันมันจะตรงแล้วตอนจบมันจะพุดขึ้นอย่างเงี้ย
ปุ้ง
โอ
คือคือเรื่องเนี้ยห้าม
้
spoil
เออ spoil ไม่ได้เลย
เออ
นะฮะ
spoil นี่คือจบทุกอย่างเลย
อีกแล้ว
เออ
อืม
มาสไตล์เดิม
แต่ตอนจบอ่ะแต่ตอนจบอ่ะผมชอบความเล่นใหญ่ของเขาอ่ะ
<laughs> โอเค แล้วไม่ไม่ห่างแล้วไม่ห่าง
อ่า
มันตลกใช่ไหมเรื่องนี้
มันมันไม่เชิงตลก
ความ ความตลกอ่ะน้อยกว่าวันคัท
เออ
อ่าฮะ
แต่ว่าถามว่าทั้งเรื่องเนี่ย
ความเซอร์ไพรส์อ่ะผมชอบ
คงความ คงความรู้สึกเฮฮาไหมก็ใช่
อืม
โอ้
แล้วก็ตอนจบอ่ะเป็นตอนจบที่แบบ มันดูเป็นหนังเกรดบีอ่ะแต่เราชอบมันอ่ะแต่เราอินกับมันอ่ะกับตอนจบเนี้ย
โอ้
ดูเป็นหนังเกรดบีทั้งเรื่องอ่ะไอ้เรื่องเนี้ย
เออ
เท่าเท่าที่ฟังคือยังมีลายเซ็นของผู้กำกับนี้อยู่
ใช่ใช่
มีมีมี
อืม
มีมีลายเซ็นของการหักมุมตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบต้องเหมาะเจาะกันจริงๆนะถึงจะแบบ
ฮะ เออ เออ
ต้องคิดมาเยอะจริงๆอ่ะถึงจะทำหนังสไตล์นี้ออกมา
อ๋อโอเค
แต่แต่
ได้
อ่า
คือผมไม่ว่าเขาเลยนะที่เขาจะ drop จาก One Cut of the Dead อะ
อืมเพราะมัน part มันพีคมากอะพี่
โอ้มัน
คือถ้าถ้าใครที่สามารถทำ
จริงๆ
One Cut of the Dead มาได้แล้วสามารถทำหนังต่อจากนั้นน่ะให้เด็ดกว่าเดิมได้อะ
ผมว่ามันยากแล้วล่ะ
ยากยากแต่แต่
ผมว่าไม่มีใครทำได้อะ
แต่อย่างน้อยคุณภาพมันไม่
ใช่
drop ไง
เออ
จริง
ซึ่งทำให้รู้สึกว่าแบบ
อืม
เออ สนุกดีแถมมันมีเรื่องกัดเยอะแยะเลยไอ้
จริง
อ่าทั้ง life coach
คือมันเหมือน มันเหมือนกับ เออ life coach เนี่ยมันเหมือนจะเป็นลัทธิอะไรบางอย่าง
ทั้ง อ่า
อืม
อีก
หินพลัง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันมีอยู่หลายหลายช่วง ช่วงนึงที่แบบญี่ปุ่นเต็มไปด้วยลัทธิอะไรแปลกๆเนี่ย
อ่าแล้วที่
ซึ่งไอ้ลัทธินี่มันก็ประหลาดมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
อืม
เออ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 
ตล
น่าดูน่าดู
ก็คือมันด้วยความที่หนึ่งมันมัน spoil ไม่ได้ด้วยแหละ
ตลกดีนะเวลา spoil ไม่ได้มันจะพูดอะไรได้ยากมากเลยนะ
เออ ใช่แต่บอกแค่ว่าตอนจบอะชอบมาก
อืม
ครับ
อ๋อ
ชอบแบบ รู้สึกว่ามัน heavy มาก
ฮะ
อืม
ถ้ารายการคุยหนัง